สำหรับคนที่ติดตามเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารหรือ Jujutsu Kaisen มูดูโรที่เป็นภาค spin-off ตัวแยกมาเนี่ยน่าจะรู้นะครับว่าเนื้อเรื่องณปัจจุบันนี้เนี่ยกำลังเดือดเข้มข้นเลย จากที่ตอนแรกดูเหมือนเนื้อเรื่องจะไม่มีอะไร แต่ว่าตัวอาจารย์เกเกะเนี่ยสามารถหาข้อพิพาทหรือข้อที่ทำให้ตัวละครทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นพวกต่างดาวอย่างชาวซิมูเลียน หรือจะเป็นทางฝั่งมนุษย์โลกอย่างผู้ใช้คุณไสยสามารถแตกคอกันได้ในที่สุด ด้วยการใช้สิ่งหรือตัวตนที่เรียกว่าคาวยานที่เปรียบเสมือนกับเทพเจ้าที่ชนเผ่ารูเมเลียนของดาวซิมูเรียเนี่ยทำการเคารพนับถือนะครับซึ่งมันจะมีความคล้ายคลึงกันกับวิญญาณคำสาปเป็นอย่างมากเลยใช่ไหมซึ่งจากข้อพิพาทตัวนี้เองนะครับณปัจจุบันเนี่ยก็กำลังจะมีสงครามเกิดขึ้นจริงๆจะเรียกว่าสงครามได้ไหมก็ยังไม่เชิงครับมันเป็นเพียงแค่การประลองระหว่างตัวแทนของชาวต่างดาวแล้วก็ตัวแทนของมนุษย์โลกซึ่งตัวแทนของชาวต่างดาวเนี่ยก็คือดาโบระที่ถูกนับว่าเป็นภัยพิบัติระดับพิเศษเทียบเท่ากับสุคุนะส่วนตัวแทนของโลกมึงเอ้ยคือน้องยูกะหลานของยูตะที่เป็นเพียงแค่เด็กอายุ สิบหก ถ้าผมจะมาอายุผิดขออภัยด้วยนะครับไม่ สิบห้า ก็ สิบหกนี่แหละประมาณนี้นะซึ่งทำให้ในตอนนี้ตัวคอมมูเดือดมากๆเลยครับเนื่องจากตัวอาจารย์เกเกะวางเนื้อเรื่องมาได้ดีครับแต่ทีนี้เนี่ยพอมีการพูดคุยกันแบบนี้สิ่งที่ตามมาเนี่ยนั่นคือทฤษฎีนั่นเองครับและทฤษฎีนั้นเนี่ยดันไปเกี่ยวข้องกับตัวละครที่มีชื่อว่ายูจิที่หลายๆคนชอบล้อว่าเป็นตัวประกอบหัวชมพูแต่จริงๆเนี่ยน้องคือพระเอกจากภาคหลักนะครับแล้วก็น้องอ่ะจะมามีบทบาทในภาคโมดูโรที่เป็นภาค spin-off นี้ด้วยและทฤษฎีตัวนี้เนี่ยตอนแรกฟังแล้วดูเหมือนจะเมากาวแต่บอกเลยว่าถ้าทุกคนได้ฟังเหตุผล support ที่พวกเขาได้เอามาอ้างอิงเนี่ยเพื่อนๆจะเริ่มรู้สึกว่าเออมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้สูงมากเลยว่ะซึ่งทฤษฎีนั้นคืออะไรเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดคุยกันครับแต่ก่อนไปรับชมคลิปกันขอเตือนเพื่อนไว้สองข้อข้อแรกอย่างที่บอกไปเลยครับเนื้อหาในคลิปนี้มันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีของเพื่อนๆแฟนคลับชาวต่างชาติที่ผมไปอ่านและสรุปมาให้เพราะงั้นอยากให้เพื่อนๆจำให้ขึ้นใจนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นกับอีกข้อหนึ่งครับในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตบางส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยครับผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าตอนแรกทฤษฎีตัวนี้เนี่ยแม่งไม่มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้เลยเว้ยจริงๆมันมีการเหมือนเกริ่นกาวๆมาก่อนตั้งแต่แรกแล้วนะก่อนจะมีตัวหลักฐานอ้างอิงนะครับเหมือนเป็นแฟนคลับที่แบบแนวประมาณอาจารย์โกโจจะกลับมาทุกอาทิตย์ซึ่งทฤษฎีตัวนี้ตอนที่ผมเห็นกาวๆครั้งแรกเลยนะมันจะเป็นช่วงตอนที่เนื้อหาตอนที่เก้าไม่ก็ตอนที่สิบ on air ครับคือผมจำได้ลางๆว่ามันจะเป็นช่วงตอนที่เป็นเนื้อเรื่องบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตของพวกฝั่งชาวต่างดาวมารุคอสอะไรประมาณนั้นนะครับเขาบอกว่ายูจิเนี่ยแหละคือพระเจ้าคนต่อไปตอนแรกหลายคนก็ขำแบบเฮ้ยมึงมโนเพ้อพบอะไรหรือเปล่าคือถ้าแบบยูจิเป็นพระเจ้าตัวละครตัวอื่นแม่งก็สามารถเป็นอย่างอื่นได้ดิคงเป็นได้มากกว่าพระเจ้าอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าพอเนื้อหาในตอนที่ สิบสอง สิบสาม หรือ สิบสี่ on air ออกมาเนี่ยเนื้อเรื่องอ่ะมันเริ่มค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางนั้นมากขึ้นเรื่อยๆเว้ย ใช่ครับทฤษฎีที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยยูจิก็คือพระเจ้านั่นเองครับฟังแล้วดูเหมือนมโนเหมือนเมากาวใช่ปะแต่เดี๋ยวเราไล่เรียงเนื้อเรื่องกันครับคือตั้งแต่เนื้อเรื่องในช่วงตอนที่สิบสองเป็นต้นไปเนี่ยเหมือนมันจะมีการบอกชัดเจนแล้วใช่ไหมครับว่าสิ่งที่เรียกว่าคาวยานหรือเทพเจ้าที่ชาวรูเมเลียนเริ่มการเคารพบูชานับถือเนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกันกับวิญญาณคำสาปของมนุษย์โลกเป็นอย่างมากแต่จุดต่างกันเนี่ยจะมีเพียงแค่ว่าวิญญาณคำสาปนั้นเกิดขึ้นจากพลังเวทของมนุษย์เพราะงั้นพวกมันเนี่ยจึงไม่มีกายเนื้อแต่ว่าทางฝั่งของคาวยานเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตครับเพราะงั้นหมายความว่าพวกมันเนี่ยมีกายเนื้อและสามารถจับต้องได้นั่นเองและถ้าเพื่อนๆได้อ่านตอนที่สิบสามมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่ามันมีข้อพิพาทเกิดขึ้นชัดเจนว่าพวกซิมูเรียนนั้นได้ยื่นข้อเสนอให้กับพวกผู้ใช้คุณไสยครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่อยากให้ผู้ใช้คุณไสยทำการปัดเป่าวิญญาณคำสาปรวมไปถึงถ้ามีการละเมิดเนี่ยพวกเขาอยากจะตั้งเขตปกครองขึ้นมาเองก็คือขอเขตปกครองโตเกียวไปเลยเขตที่มีวิญญาณคำสาปกองกันอยู่เยอะๆนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าวิญญาณคำสาปนั้นมีความคล้ายคลึงกันกับคาวยานพวกเขาก็เลยต้องการปกป้องสิ่งที่เปรียบเสมือนกับเทพเจ้าที่มีความคล้ายคลึงกันกับบนดวงดาวของพวกเขาอะนะครับแต่แน่นอนล่ะว่าทางฝั่งของมนุษย์โลกเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับเนื่องจากวิญญาณคำสาปมันไม่ใช่สิ่งที่เขาเรียกว่ามันเป็นผลดีต่อโลกของเราอะมันเป็นพิษมันเป็นผลร้ายซะมากกว่าเพราะพวกมันเนี่ยทำการลงมือสังหารมนุษย์แต่ตรงนี้เนี่ยแอบงงเหมือนกันไอ้พวกชาวซิมูเลียนเนี่ยมึงไม่โดนวิญญาณคำสาปโจมตีบ้างเหรอวะหรือเพราะแค่มึงคุยกับมันได้มันก็เลยไม่โจมตีคือเนื้อหาตรงนี้แม่งชวนงงมากเลยนะเว้ยไม่เป็นไรเราเข้าเรื่องของเราต่อนะครับเพราะงั้นคนที่คิดทฤษฎีเนี่ยเขาเลยบอกว่าเนื่องจากตัวยูจิณปัจจุบันเนี้ยไม่ได้เป็นมนุษย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆเนื้อหาในส่วนนี้เนี่ยมันจะถูกเฉลยก่อนที่ตัวยูจิจะต่อสู้กับสุคุนะในศึกสุดท้ายอีกนะครับที่ตัวโชโกะได้บอกว่าตอนนี้ตัวยูจิเนี่ยไม่ได้เป็นมนุษย์อีกต่อไปแล้วเขาเปรียบเสมือนกับสิ่งที่เหมือนเป็นกึ่งคำสาปไปครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยตัวยูจิก็กลายเป็นคำสาปเต็มรูปแบบหลังจากที่เขาได้ทำการกินพี่น้องของตัวเองก็คือคันคำสาปลำดับที่สี่ถึงลำดับที่เก้าไปถูกไหมครับคือจริงๆลำพังแค่มีนิ้วของสุคุนะไหลเวียนอยู่ในร่างกายยูจิแม่งก็กลายเป็นสภาพกึ่งคำสาปแล้วนะพอกินพวกวัตถุต้องสาปแบบนี้เข้าไปอีกเนี่ยสุดท้ายแล้วยูจิก็ไม่ต่างอะไรจากคำสาปเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถยืนยันจากคำพูดของตัวโนบาระได้เลยครับเพราะเนื้อหาในช่วงล่าสุดของ jujutsu kaisen มูโรเนี่ยตัวโนบาระยังมีชีวิตอยู่นะครับส่วนเมงุมิยังไม่มีการเปิดเผยนะทางฝั่งของโนบาระได้บอกว่าตัวเขาเนี่ยได้ไปเจอกับยูจิในงานศพของฮานะซึ่งตัวยูจิอะครับสภาพไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมเลยก็คือยังคงเป็นเด็กวัยรุ่นจากที่คาดคะเนกันเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นรูปร่างเหมือนเดิมในตอนศึกสุดท้ายที่ต่อสู้กับสุคุนะนั่นแหละเพราะว่าในศึกนั้นนะตัวยูจิมันก็ไม่ต่างอะไรจากการเป็นคำสาปไปแล้วเพราะงั้นรูปร่างมันก็คงไม่เปลี่ยนไปหรอกเนาะเพราะงั้นเขาก็เลยบอกว่าถ้าเราเอาข้อมูลในส่วนของภาคหลักกับภาคโมดูลูณปัจจุบันที่อ้างอิงจากคำพูดของตัวโนบาระมาเนี่ยก็คง confirm ได้แล้วล่ะว่ายูจิเป็นคำสาป หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและเมื่อยูจิเป็นคำสาปนั่นหมายความว่าสถานะของยูจินั้นก็จะไปใกล้เคียงกันกับคาวยานนั่นเองครับเพราะงั้นถ้าเรามองในมุมนี้เนี่ยก็ถือว่าทฤษฎีนี้ไม่กาวสักเท่าไหร่นะครับที่ว่ายูจินั้นก็ไม่ต่างอะไรจากการเป็นพระเจ้าของพวกชาวรูเมเลียเลยแม้แต่น้อยแต่ทีนี้ปัญหาของทฤษฎีนี้เนี่ยมันก็ยังมีอยู่อีกจุดหนึ่งครับนั่นคือการกลับมาของมาฮิโตะนั่นเองถ้าเกิดไม่นับยูตะไม่นับมากิที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวละครหลักภาคนี้โดยตรงเนี่ยมาฮิโตะนับว่าเป็นตัวละครจากภาคหลักตัวแรกที่ปรากฏตัวออกมานะครับโดยพี่แกเนี่ยจะโผล่มาผ่านความฝันของซูรุกิครับซึ่งการกลับมาของมาฮิโตะเนี่ยแหละครับที่มันอาจจะทำให้ทฤษฎีตัวนี้เนี่ยดูมีความขัดแย้งนิดนึงก็คือมาฮิโตะก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นพระเจ้าของพวกชาวรูเมเลียเหมือนกันแล้วยิ่งมาฮิโตะทำตัวสันดานแบบนี้ด้วยแล้วล่ะก็บางทีพวกรูเมเลียที่เป็นหัวรุนแรงอะครับอาจจะอยากเข้าร่วมกับมาฮิโตะมากกว่าเข้าร่วมกับยูจิก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดสิ่งที่ว่านี้เป็นจริงขึ้นมาคนที่กำไรจริงๆเนี่ยก็คือผู้อ่านนะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยจะได้เห็นศึกนัดล้างตาระหว่างยูจิกับมาฮิโตะและจริงๆเนี่ยมันอาจมีนัยยะแอบแฝงด้วยนะครับเพราะมันคือการต่อสู้ระหว่างเทพเจ้าของรูเมเลียด้วยกันเองถูกปะเพราะว่ารูเมเลียเนี่ยนับถือคาวยานเป็นเหมือนเทพเจ้าเนาะแต่ถึงอย่างนั้นนะครับบางคนเนี่ยก็ยังไม่เห็นด้วยกับทฤษฎีตัวนี้เนื่องจากล่าสุดครับในตัวหลุดตอนที่สิบสี่เนี่ยเหมือนจะมีการแอบบอกใบ้นิดๆครับว่าไม่แน่บางทียานนาแน็กที่เป็นยานของชาวรูเมเลียนที่พวกคอสกับมารุขนคนหนีมาเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาจากน้ำมือของมนุษย์ก็ได้ครับเห็นปะพอเนื้อหาเหมือนกำลังจะลงล็อกปุ๊บอาจารย์เกเกเนี่ยวางปมอะไรเพิ่มอีกแล้วแต่ถามว่าปมนี้น่าสนใจไหมถือว่าน่าสนใจครับเพราะก่อนหน้านี้มันจะมีเพื่อนๆชาวต่างชาติพูดคุยทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับตัวสุคุนะตัวเทนเกนแล้วก็ตัวเคนจาคุครับว่าไม่แน่บางทีพวกเขาเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่มนุษย์โลกแต่ว่าลี้ภัยมาจากที่อื่นแต่เอาจริงๆสำหรับส่วนตัวผมนะทฤษฎีตัวนี้อาจจะไม่เห็นด้วยในกรณีของสุคุนะเพราะอย่างตัวสุคุนะมันบอกชัดเจนแล้วว่ามันเนี่ยเกิดจากครรภ์แม่แล้วมันก็ทำการฆ่าแฝดมันในครรภ์เลยถูกปะแต่กลับกันครับคนที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจเนี่ยน่าจะเป็นตัวเคนจาคุถ้าถามว่าทำไมใช่ไหมครับเพราะว่าท่ากลางอาณาเขตหรือริวอิคิเทนไคของตัวเคนจาคุเนี่ยมันจะเป็นท่าเอาหลังมือมาชนกันถ้าพูดง่ายคือเหมือนมันเป็นท่าตรงข้ามกับท่าพนมมือซึ่งท่านี้เนี่ยมันคือท่าเดียวกันกับที่ชาวรูเมเลียนใช้กราบไหว้บูชาคาวยานนั่นเองครับแต่เหตุผลที่ผมไม่ได้เอาเรื่องนี้มาพูดคุยกับเพื่อนๆในช่องอ่ะเพราะว่าจุดน่าสงสัยอ่ะมันมีเพียงแค่จุดนี้จุดเดียวเว้ยก็เลยคิดว่าเก็บไว้มารวมในคลิปทฤษฎีอื่นเนี่ยน่าจะโอเคกว่าครับซึ่งนี่ก็คือทฤษฎีคร่าวๆที่ตอนนี้เนี่ยมีการพูดคุยกันแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจครับแล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นไงกับทฤษฎีตัวนี้บ้างคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับหรือเพื่อนๆมีทฤษฎีตัวไหนที่น่าสนใจเนี่ยก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะอยากจะรู้เหมือนกันครับว่าเพื่อนๆเนี่ยมีมุมมองยังไงกันบ้างเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสเกจกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่ถ้านึกถึงแอปสตรีมมิ่งต้องนึกถึงเรา NF Streaming